ครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ประโมทนะครับ ก็วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวน ทุเรียนอินทรีย์ห้วยเหมืองนะครับ ทุเรียนภูเขา นะครับห้วยเหมืองคือแหล่งทุเรียนล้านต้นนะครับ แต่ เคมีล้วนๆนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมในดินแดนทุเรียน ทุเรียนร้อยล้านต้นที่ทำ อินทรีย์ ปลอดสารเคมีนะครับ เดี๋ยวจะให้จะแนะนำเจ้าของ สวนนะครับ คือพี่ประโมทนะครับ เดี๋ยวก็ขอเชิญพี่ประโมท ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ผม นายประโมทพันธเสนครับ เป็นเจ้าของสวนตรงนี้ หมู่13นาขา ผมคุณสุพรรณครับ
อุสนาขาครับ อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับ
อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร
ครับ ซึ่งก็ทำทุเรียนมากี่ปีแล้วพี่
14 ปีครับ
14 ปีนะครับจะเห็นได้จากต้นทุเรียนที่ก็มีใหญ่โตมโหฬารเหมือนกันนะครับ
ผมซื้อต่อเข้ามาต้นใหญ่
ก็ ครับ มีความคิดยังไงถึงได้ มาทำทุเรียนอินทรีย์ครับ
เพื่อสุขภาพตัวเองครับ แล้วก็คิดลองผิดลองถูกมาหลายปีครับ
ครับ
กว่าจะได้วันนี้ครับ
อ๋อก็
ทำมา 3-4 ปีแล้วครับ
ทำมา 3-4 ปีแล้วนะครับทำลองผิดลองถูกโดยไม่มี
ครับ ครับ ไม่มีผู้นำ
ไม่มีเพื่อนไม่มีคนแนะนำไม่มีอาจารย์ที่เขามีความเชี่ยวชาญเรื่องสารชีวพันธุ์
ไม่มีเพื่อน ครับ
นะครับ วันนี้พี่ประโมทได้ ทีมงานนะครับ โดยสมาพันธ์เกษตรยั่งยืนจังหวัดชุมพรนะครับ ได้มา แนะนำให้พี่แล้วก็ ได้อบรมกับท่านอาจารย์ที่ทำเรื่อง ทุเรียนและก็พืชผลทางการเกษตรที่เป็นอินทรีย์นะครับ วันนี้พี่ประโมทได้ ลองเอามาใช้ใน สวนทุเรียน ผลปรากฏเป็นยังไงบ้างพี่
ดีครับ
ดีหนึ่งดีเรื่องสุขภาพใช่ไหมฮะเราสามารถ
เรื่อง สุขภาพครับ
ฉีดเองทำเอง
ฉีดเองทำเอง
นะ โดยไม่ต้องสวมแมสสวม
ไม่ต้องสวมแมสครับ แค่
ป้องกันการ
ครับ
สารเคมีที่จะเข้าตัวนะครับ
ครับ
สุขภาพเราก็แข็งแรงขึ้น สามารถที่จะทำงานได้ทุกวัน
ครับ
นะครับ ไม่ต้องหยุด ปกติแล้วการใช้สารเคมีเนี่ย เราฉีด1วันต้องพักอย่างน้อย 3วัน
พักผ่อน
นะครับ พักผ่อนเพราะมีอาการเพลีย
ไปไหนวะไม่ไหวครับ
ไม่ไหวนะครับ วันนี้เนี่ย พี่มโมด ทำมา3 ปี
3 ปี
ผลผลิตเป็นยังไงบ้างพี่
ก็ดีครับ ก็โอเคครับ
ปีนี้คาดว่าจะได้ทุเรียนกี่ตัน
สักประมาณ18ครับ
18 ตัน
ครับ
เป็นเรื่อง นะครับเป็นเรื่องมโหฬารนะครับ เป็นเรื่องที่ ทุกคนไม่คาดคิดว่าทำทุเรียนอินทรีย์แล้วจะได้ผลผลิตขนาดเป็นเท่าเคมี นะครับ
ครับ
วันนี้พี่ประโมท
ผลผลิตเท่ากันครับ
ผลผลิตเท่ากัน
ครับ
นะครับแล้วราคา น่าจะสูงกว่าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ที่สำคัญคือ พี่ประโมทสุขภาพ แข็งแรง ไม่มีสารตกค้างในเลือดนะครับแล้วสามารถที่จะทำงาน ประกอบอาชีพสวนทุเรียนได้ตลอด แม่บ้านไม่ต้องเป็นไม้นะครับ <laughs> วันนี้เรา พามาเที่ยว ชมสวนทุเรียนอินทรีย์ที่ใช้สารชีวพันธุ์นะครับต่างๆป้องกันโรคแมลงป้องกันโรคเชื้อราป้องกันแมลงป้องกันหนอนนะครับเราทำได้นะครับวันนี้เราทำได้แล้ว ผลผลิตเราก็ได้เช่นกันนะครับ ก็ ขอให้พี่ปราโมทรักษานะครับการ ดูแล สุขภาพทั้งตัวพี่เองทั้งสวนทุเรียนในผลผลิตที่จะเป็นเงินเป็นทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับแล้วก็ถ่ายทอด ไปยังผู้อื่นนะครับที่มีความสนใจ ในการที่จะทำทุเรียนอินทรีย์ครับ
ครับครับ
ถ้าใส่ ยุนซีไหม
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ลองใส่
ใส่บาซิลัสลงไป
ครับสมัยนี้10 ปีเขาก็เริ่มจะมีแล้ว
สีฟักนะครับ หอม เนี่ย ใส่ อ่ะนู่นเลย
7 ปีต้นนั้น
7 ปีเหรอ
ครับ7 ปียังไม่เต็ม
โอ้จริง ใบเยอะจัง
นี่ออกปีแรก มันออก3 ปีแล้วต้นนั้นน่ะ อย่างนี้โหดเหรอ
เออโหดเนี่ย
อะไรอ่ะ
นี
เฮ้ยเดี๋ยว่
ดู
โอ้ติดนี่ โอ้ย มันไม่ใช่ง่ายนะ
กิ่งก็3 ลูกก็พอแล้ว 4-5 ลูก
ไม่ใช่หรอก อ่ะ ไม่ใช่ง่ายนะ
ตอนนี้2 4
โอ้โห
5
45 ลูกมั้งครับ
เนาะ
เคี่ยงข่าว2 รอบ
เที่ยงข้าวโอ้
เออ
กี่กิโล
โอ้ผมใส่ไม่ยั้งเลยเคี่ยงข่าว
เหรอใช่ตอนนี้นึกว่าตายแล้ว
เพี้ยลง
มันฉีดยังไงก็ไม่อยู่ครับผม ลองหมดแล้ว ห้าอย่างก็แล้ว6 อย่างก็แล้วก็อยู่อย่างเงี้ยครับ ถ้าใบ
แต่ว่า แต่ว่าไม่เห็น
ถ้าใบไม่สวยเดี๋ยวก็จะว่าไม่ใช่อินทรีย์
ฮะ
นี่ก็อันนี้ก็สวยด้วย
ไปสวยไปมาเลย แหมแสดงว่าทำใจได้แล้ว แสดงว่าทำใจได้แล้ว
ผมก็อยากได้สวยแบบเคมีอะไรแต่มันไม่ได้
ก็ไปอินทรีย์นะ ไปอินทรีย์
ผมก็พยายามใส่ทุกอย่าง
โอ้แค่นี้ก็ ไม่ผิวแล้ว
เราไม่ได้ขายใบ เราขายลูก
ขายคุณภาพ
ขายคุณภาพ
เป็นไง
ขายทุเรียนที่ปลอดสารเคมี
คิดว่าที่ผม ว่า
นะครับ
18 ตันผมว่าได้อยู่แล้ว
แปลงนี้
เนี่ยใบผิว
คาดว่า18 ตัน เป็นอย่างน้อย หอบครับ <laughs> คิดดูเองว่ากิโลละเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่
18 เอา18 ตันคูณเข้าไป
แล้วสุขภาพ เจ้าของสวน
ไม่ได้ใส่แม็กเลยนะถ่ายวิดีโอนะ
ไม่ สุขภาพก็ดี
ไม่เป็นไร
เงินก็ได้ใช้ ลูกหลานก็อยู่สุขสบาย นะครับ ดิน สิ่งแวดล้อม กลับคืนสู่ธรรมชาตินะครับ การทำทุเรียนอินทรีย์ไม่ใช่เราได้ เงิน เราได้เงินอย่างเดียวนะครับเราได้ธรรมชาติเราได้สิ่งแวดล้อมที่ดีเราได้วัฏจักรในการ ของธรรมชาติกลับคืนสู่ ดินอากาศ และความบริสุทธิ์ของธรรมชาติของเราจะเกิดขึ้น นะครับ ทำทุเรียน อินทรีย์ มีดีมากกว่าได้เงิน นะครับ
ตัวเนี้ย มันจะมีปี ครับ ตัวเนี้ย
เดี๋ยวนะ
มะพร้าวเทียม
นี่ทุเรียนไอ้ทุเรียน
ที่ข้างเขาหมัก
อะ
นี่ใต้เถอนี่ใต้นี้
ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
แต่ก็แสงมันไม่แดง
นะครับ ไม่แดงอะไรออกชมพู
เอานี่ขี้ข้างคาว
นี่ข้างข้าวหมาก ไอ้ขี้ข้างข้าวหมาก
ขี้ข้างคาวขี้ข้างคาวหมักกับหน่อกล้วย
หนอกกล้วยเหรอ
ผมใช้หมดไปแล้วถังหนึ่ง
เดี๋ยว
แล้วตัวนี้นะ
ไอ้นี่วันนั้นผมเอามาจากที่ วีระไอ้ตัวค้าหนอนนะ
ตัวข้าวหนอนอะไร
เนี่ย
ตัวนี้เป็นไงนะสวย
ผมชื่อไอ้นี่น้ำมะพร้าวเทียมนะเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ยลำ
ลำกับไอ้น้ำตาลอ้อย
ข้าหนอน
น้ำตาลอ้อย
ครับ
หมักอะไร
สองอย่าง
BS นะ
BS ครับ
BS คือบาซิลลัสซับติลิส
ครับ
โอเคใช่
มันมี
อาทิตย์หนึ่งทานไปก็ยังเฉย
อันนี้
อันนี้เมษาครับเนี่ย
อ๋อนี่เมษา
ครับ แต่ผมไม่ได้เติม
สวยมากๆเลย ดอกกล้วย
เจ้าตำรับ แพ้ครับ ต้นฉบับ เริ่มจะอ่อนล้า
โดนน้ำเปล่าแล้วแข็งแรง
ไอ้ยา โดนไป18 ตันอ่อนล้าครับ
ตัวนี้
สุดยอด
นี่ลูกนี้หลุด
ดูแล
คืออาหารมันไม่พอลูกเยอะเกิน
ลูกมันเยอะ
ลูกมันเยอะเกิน
ปากใต้เขาเนี่ยมันดอกเกิน
รู้ดกรู้ดก
ลูกดอก คุณปากใต้เขาเรียกว่าลูกดอกต้นนิดเดียวอ้อล้ออย่างไร น้ำมัน อ้อ
ในต้นนั้นปีที่แล้ว
ยอด
แต่เดินขึ้นลงก็เหมือนออกกำลังกายเลย
ชอบเลย นี่วันตัดเอาเรือขึ้นมา
ฝั่งนี้ปีต้นนี้ปีนี้เขาก็ออกแต่ว่าเขาหลุด ไม่ติด
เอาทางแข่งเบน
บนเข้านี่ใช้เรือไหนแน่ ไม่ธรรมดา
นี่กิ่งเนี้ยปีที่แล้วไว้
25 โล25 กิโล
ก็25 กิโลเนี่ยต้องเป็นกระสอบ
เนี่ยขอบขนาดเนี้ยต่อไป
ปุ๋ยใหญ่
ไอ้โดโลไม้อะ เท่าโดโลไม้อะ
เข้าเดินไหมไม่ได้ครับของผมยังไม่ได้เลยอัดเต็มเปี้ยเลย
25 กิโล ชั่งได้เลย
ดีมากลูกมัน100%เพราะว่า
ของผมมา